ถ้าลงไปแล้ว
ที่อะไร
อันนี้ก็จุดพยายามที่โปรโมทให้ข้อมูลเพิ่ม ก็ทำให้มันแต่งไปเรื่อยๆ
ผมว่า แฟชั่นเยอะมาเยอะ ครับ เออ แล้วทำตั้งแต่ทางเข้ามาเลยทางเข้ามาถึงจุดนี้ด้วยแล้วทำอะไรที่ คนจะอยู่สนใจ
ครับท่านนายก
สวัสดีครับ
ฟิตมากเลยนะครับมา ต่อเลย
ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรครับ ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้น มีทั้งอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นสินค้ามาจากแต่ละจังหวัดนะคะท่าน
นี่ขายสนามบินก็มีนะ
เราก็
ใช่ใช่มีครับมีครับ
ใช่ไหม
มี
เนี่ย
เสื้อสบาย
นะ
อันนี้นนทบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีผ้าขาวม้าจากหลายที่ค่ะตรงนี้จากร้อยเอ็ดก็มีด้วยค่ะจากอำนาจเจริญค่ะ
ผมอยากนะว่าเดินทางนะ
แอร์พอร์ตสบาย ตอนนี้มีขายที่สนามบินแล้ว เอาไปใส่ที่สนามบินแล้วครับ
เนี่ยสวยดีใช่
เราพยายามเขียนป้ายให้คนเห็นก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยน
นี่ก็สวยนะ
ค่ะ
นครราช
อันนี้นครราชสีมาค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ขอโทษค่ะอันนี้สุราษฎร์ธานีค่ะสุราษฎร์ธานีกระจูดสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี กระจูด
กระจูดสุราษฎร์ธานี
แต่กระจูดมีหลายจังหวัดนะใช่หลายจังหวัดนะ
ใช่ค่ะภาคใต้ส่วนมากที่ค่ะว่าอะไรที่เหมาะสมค่ะฝั่งนี้จะเป็นผ้าครามกับกระจูดแล้วก็กับชวาค่ะ สกลนครผ้าคราม
souvenir มากกว่า
ค่ะ
ใช่ เนี่ย
ขายดีเลย
ง่ายๆครามไงพระองค์หญิงพระ เจ้าฟ้าสิริวัณวลีเป็นองค์อุปถัมภ์ครามไง ครามสกลนครใช่
ใช่ค่ะ
เราก็ทำมาขายครับ คนต่างชาติคนใส่
อืม
คนใส่เยอะ
ใช่
ที่หัวหิน อันนี้ที่หัวหินใช่
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แล้วก็ไปเย็บโครงการพระราชดำริ แล้วก็ทำขาย
เขาเต่าใช่ไหมนี่เขา
เขาเต่า
บ้านเขาเต่าเก่งผ้าขาวม้าอยู่แล้วด้วยค่ะเราก็เลยเอาผ้าขาวม้าของเขามาดัดแปลงแล้วก็อันนี้เราส่งออกไปที่
แล้วก็ปล่อยดีไซเนอร์เราเนี่ยช่วยเขาแล้วก็เอาเทคนิคเขามาทำ
ค่ะ
อืม
เราก็ทำร่วมกับหลายที่
อืม
ขออนุญาตครับเอาหนึ่งสองสามครับ
เนี่ย ต่างชาติให้ความแบบเหมือนที่แบบว้าวท่านมากค่ะที่ท่านแบบไปประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ท่านช่วยรณรงค์ต่ออีก
ครับ จริงๆแล้วก็เป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่ง เราทราบดีแล้วผ้าขาวม้าเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นวิถีชาวบ้าน นะครับที่ทำได้หลายอย่างว่าจะเป็นกันแดดโพกผม นุ่งผ้าขาวม้าหรือว่าเช็ดเป็นผ้าเช็ดตัวทำได้หลายอย่าง นะครับแล้วก็มีการดีไซน์ซึ่งหลากหลายนะครับตรงนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คนไทยเราเองเนี่ยเราได้นิยมชมชอบอยู่แล้วนะครับปัจจุบันนี้เราเองเราก็ผมเองผมก็ พอดีไป ฝรั่งเศสกับเยอรมันช่วงที่เป็นฤดูใบไม้ผลิพอดีนะครับอากาศก็กำลังพอเหมาะที่จะผ้าพันคอไม่ต้องเอาผ้าขนสัตว์มาทำ ก็เราคิดว่าที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยเวลาพี่น้องมาผูกผ้าขาวม้าให้แสดงถึงความรักความเป็นห่วงความห่วงใย นะครับความผูกพันเราก็ผมก็อยากจะตอบแทนเขาเลยเอาที่เวลาเดินทางไปเมืองนอกก็จะเอาผ้าขาวม้าไปผูกคอเพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างและพอดีมีอย่าง ที่ทาง King Power เองก็จะช่วยนะครับเอาสินค้ามาขึ้นห้างอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แปรรูปไปอะไรที่สามารถ
อืม
ให้เข้ากับคนต่างชาติที่สามารถซื้อได้อย่างง่ายๆไม่ใช่แค่เป็นผ้าขาวม้าอย่างเดียวเป็นหมอนรองคอเวลาขึ้นเครื่องบินเป็นต้นที่ตกแต่งบ้านเป็นต้น เหล่านี้ก็อยากจะผลักดันให้มีการทำอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอทางคุณนายวัฒน์ไว้ว่า ถ้าเราเดินทางไปจังหวัดไหนๆมาอย่างเช่นล่าสุดไปสกลนครกับภาคใต้มาก็เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้าจากสกลนคร กับกระเป๋ากระจูดจากทางภาคใต้ถ้าเดี๋ยวเดินทางไปจังหวัดอื่นๆก็จะมีอะไรมาแล้วจะเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆก็หวังว่าจะมีการช่วยกันผลักดันขายอย่างต่อเนื่องนะครับ
เราจะมีการต่อยอดสินค้า OTOP อะไรอย่างนี้ไปยังไงบ้าง
ก็ต้องดูครับก็ต้องดูตามความเหมาะสมนะครับแต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน
โอเค
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ